รับตัว global ไปเหมือนกันในเรื่องของการฟื้นตัวของเอ่อ same store sale แล้วก็ expansion plan นะครับฉะนั้นก็เป็นเป็น hold rating สำหรับตัว global นะครับผม ก็วันนี้มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปส่งต่อให้พี่กัตเลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนักลงทุนครับพบกับผมชัยยศจิวังกูลนะครับกัจจังนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้รบกวนนิดนึงนะครับพอดีเหมือนจอผมจะไม่ค่อยจะไม่ขึ้นภาพที่โชว์นะครับถ้า นักลงทุนที่เข้ามาติดตามนะครับถ้าภาพและเสียงเนี่ยอ่าโอเคนะครับช่วยทักทายมานิดนึงนะครับว่าพอดีในจอผมภาพมันไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าภาพของนักลงทุนแล้วก็ ไอ ซี เนี่ยถ้าภาพมันขึ้นก็ช่วยบอกผมมานิดนึงนะครับแล้วก็เสียงชัดเจนไหมนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามา เริ่มกันนะครับในส่วนของภาพทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับของตัว Set Index นะครับก็เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโหพลิกล็อกมากนะครับจากเดิมที่เรามองว่ามันจะปรับตัวขึ้นนะครับ Target Price รอบใหม่หนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้ขึ้นไปแต่ว่า ขึ้นไปแล้วถูกแรงขายลงมาแบบค่อนข้างรุนแรงมากนะครับก็ทำให้ ภาพรวมนะครับของอ่าตัว Set Index เนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางไปนิดนึงนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับไม่ถึงกับเสียนะครับแต่ว่าก็ภาพรวม ดูแล้วมีความกังวลมากขึ้นก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าภาพและเสียงโอเคไหมนะครับถ้า นักทุนที่เข้ามาช่วยรบกวนคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าภาพและเสียงโอเคหรือเปล่านะครับมีภาพขึ้นไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมตอบไปเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูภาพของทางด้านตัว Set Index กันต่อนะครับ โอเคก็ตรงนี้เป็นจุดที่เราให้ไว้เป็นแนวสำคัญเลยนะครับนักลงทุนที่ตามเรามาก็น่าจะจำกันได้นะครับหนึ่งสามสี่ศูนย์นะเป็นแนวสำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามองว่าตัว Set Index เนี่ยน่าจะกลับตัวขึ้นเป็นแบบ invert head and shoulder แบบนี้นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้นะครับการที่ดัชนีเนี่ยทรุดตัวลงมานะครับค่อนข้างแรงนะครับเราก็มาปิดต่ำกว่าเส้นสิบวันรวมถึง indicator เนี่ย อาร์ เอส ไอ ที่พลิกตัวลงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่เริ่มพลิกตัวลงเช่นกันอันนี้มันเป็นแรงกดดันนะครับเพราะนั้นภาพวันนี้เนี่ยเรามองภาพเป็นลักษณะของการแกว่งตัวนะครับก็คือน่าจะมีการย่อลงนะครับแต่ว่าคิดว่าย่อลงไม่ไม่น่ารุนแรงเท่าเมื่อวานนี้นะครับก็คือมีการย่อลงแล้วก็สลับ rebound ขึ้นไปนะครับหรือในทางกลับกันถ้ามีการปรับตัวขึ้นนะครับสุดท้ายผมคิดว่าก็คงยังไม่ผ่านแนวต้านนะครับแล้วก็จะมีการย่อตัวลงมาเช่นกันนะครับเพราะนั้นวันนี้ภาพภาพโดยรวมมองเป็นลักษณะของการแกว่งตัวนะครับ ส่วนจุดแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับของตัวเซตเนี่ยเราให้ไว้ที่หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับในการเข้าซื้อเล่น rebound รอบสั้นๆนะครับในระหว่างวันนะครับดูที่หนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับตัวแนวนี้เลย นะครับแล้วก็แนวต้านครับหนึ่งสามหกห้า หนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้เป็นแนวสำคัญเลยนะครับส่วนกรณีถ้าเราผิดทางจริงๆนะครับ หลุดหนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับก็คือเป็นแนวกี้นี้ที่เราที่ผมตีให้ดูนะครับ เป็นแนวนี้ ตรงเนี้ย นะครับหนึ่งสามสี่ศูนย์แนวนี้นะครับเป็นจุดที่คัดลอสนะครับทั้งระยะกลางทั้งระยะสั้นนะครับถ้าเข้าไปเก็งกำไรหรือว่าคนที่ถือหุ้นมาถ้าหลุดแนวนี้ผมแนะนำให้ คัดออกมาก่อนนะครับลดพอร์ตลงมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยดูจังหวะรอบใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่หลุดแนวนี้สำหรับระยะกลางหรือว่าระยะสั้นที่เข้าไปเก็งกำไรผมมองว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะครับยังสามารถที่จะเล่นรอบมันได้อยู่นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัว Set Index นะครับ อ่าทีนี้เราเรามาต่อกันนะครับในส่วนของ อ่าตัวหุ้นแนะนำนะครับ ตัวหุ้นแนะนำนะครับจะเป็นตัว เจ เค เอ็น นะครับแล้วก็ตัว ซี เอส เอส นะครับเราไปดูตัวแรกกันก่อนนะครับ เจ เค เอ็น นะครับโอเค เจ เค เอ็น นะครับภาพรวมเนี่ยถือว่ายังเป็นทิศทางแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับแนวโน้มขาขึ้นนะครับมีการยก ไฮ ยกโลขึ้นไปเรื่อยๆเลย อ่ะนี่นะครับแนวโน้มขาขึ้นตีให้ดูก่อนนะครับทีนี้ในช่วงระยะสั้นๆนะครับ ตรงนี้นะครับมันมีการสวิงอยู่ในกรอบ นะครับมันมีการสวิงขึ้นลงอยู่ในกรอบนี้นะครับแต่ว่าลองสังเกตดูเนาะเนี่ยราคามันจะยืนเกาะเส้นสิบวันมาได้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็ indicator ยกขึ้น นะครับแล้วก็เริ่มมี volume ซื้อขายเข้ามานะครับให้เราเห็นนะครับเพราะนั้นผมก็เลยมองว่าตัว เจ เค เอ็น เนี่ยน่าจะมีจังหวะของการเก็งกำไรได้นะครับ แนวรับนะครับ หกจุดศูนย์ห้า นะครับแนวต้าน หกจุดสาม นะครับแล้วก็ หกจุดหก นะครับ cut loss ที่ ห้าจุดแปดห้า นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัว ซี เอส เอส นะครับอันนี้แนะนำไปสัก วันหรือสองวันก่อนนะครับก็ภาพรวมยังไม่ได้เสียทิศทางนะครับภาพรวมเนี่ยยังเป็นลักษณะของการ ปรับตัวขึ้นแบบอ่า up trend นะครับ sideway up ยก high ยก low ขึ้นไปนะครับล่าสุดมีการ rebound ขึ้นมานะครับจากตัว trend line ด้านล่างนะครับพร้อมด้วย volume ด้วยนะครับ indicator ก็ชี้ขึ้นด้วยนะครับเพราะนั้นก็แนะนำเก็งกำไรเช่นกันนะครับ แนวรับนะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด แนวต้าน หนึ่งจุดห้าห้า นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะฮะส่วนจุด cut loss ที่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ อ่ะทีนี้เราไปต่อกันนะครับในส่วนของตัว ที เอฟ อี ซี นะครับ ซีรีส์ U นะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ ถูกครึ่งผิดครึ่ง <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่าไอ้ส่วนที่ถูกเนี่ยคืออะไรเราเน้นฝั่ง long นะครับเพื่อให้ไปปิดนะฮะที่บริเวณแนวต้านสัก เก้าศูนย์ห้า นะครับ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก ประมาณนี้แต่เมื่อวานนี้ขึ้นไม่ถึงนะครับขึ้นไปเกือบๆถึงแค่นั้นเองคือ เก้าศูนย์สี่จุดเจ็ด นะครับคือไม่ถึงนะครับแต่ว่า เราก็ก่อนที่จะพลิกลงมานะครับซึ่ง ตรงนี้ต้องบอกว่าตัว อ่า ที เอฟ อี ซี ตัวเซ็ตห้าสิบเนี่ยค่อนข้างเสียทิศทางมากกว่าเซ็ตนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเรามองเป็นลักษณะของการกลับตัว W shape นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับการที่ตัวแท่งเทียนเนี่ยลงมาปิดต่ำกว่าเส้นสิบวันนะครับพร้อมด้วย indicator ที่มันมีการทิ้งตัวลงทั้งคู่เนี่ยอันนี้มันทำให้ภาพมันเป็นลบนะครับเพราะนั้นวันนี้เราเน้นเรื่องของการเปิด long เหมือนเดิมนะครับเปิด long แต่เป็นการ long ช่วงอ่อนตัวนะครับคือไม่ไล่ถ้าสมมติวันนี้ตลาดเปิดเขียวไม่ไล่นะครับเน้นการ long ช่วงอ่อนตัวนะครับโดยแนวรับเนี่ยเรามองเราให้ไว้ที่ เนี่ยนะครับแปดเจ็ดแปดนะครับแล้วก็แปดเจ็ดสามนะครับส่วนแนวต้านแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าห้านะครับแล้วก็จุด cut loss ที่แปดเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนตัวทองคำนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่ายังมายังขึ้นไปในทิศทางที่เรา มองกันไว้นะครับขึ้นมาทะลุด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้นะฮะก็โดยรวมยังไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับปรับตัวขึ้นทำ new high นะครับ indicator ก็ยังมาอยู่นะครับเพราะนั้นเราเน้นเป็นลักษณะของการ เปิด long นะครับเพื่อขายที่บริเวณแนวต้านครับแนวต้านที่เราให้ไว้นะครับก็คือ หนึ่งแปดแปดห้า นะครับแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับส่วนกรณีผิดทางนะครับหนึ่งแปดสามห้าเป็นจุด cut loss นะครับแล้วก็แนวรับที่หนึ่งแปดหกศูนย์ หนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับ ส่วนตัว Block Trade นะครับเรากลับมาแนะนำในส่วนของตัวคาราบาวอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้เราแนะนำมาหลายรอบเลยนะครับหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ภาพโดยรวมเนี่ยยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับราคายืนเหนือเส้นสิบมาต่อเนื่องเลย indicator ก็ชี้ขึ้นนะครับเพราะนั้นไม่ได้เสียทิศทางในทิศทางแนวโน้มขาขึ้นนะครับเพราะนั้นเราเน้นเรื่องของการเปิด long นะครับเพื่อไปขายที่บริเวณแนวต้าน หนึ่งหนึ่งเก้าจุดห้า นะครับเป็น high เดิมเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ถ้าผ่านได้ก็มองที่หนึ่งสองสองนะครับส่วนแนวรับที่หนึ่งหนึ่งหกนะครับแล้วก็จุด cut loss ที่หนึ่งหนึ่งสี่ อีกตัวหนึ่งเป็นตัว Tasco นะฮะ Tasco ภาพรวมเนี่ยยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะว่ายังยืน run เส้นสิบขึ้นมาได้ต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามระยะสั้นๆเนี่ย ตัวสัญญาณแล้วก็ตัวแท่งเทียนนี่มีการอ่อนตัวลงมา เนี่ยนะฮะมีการอ่อนตัวลงมานะครับ indicator ก็ทิ้งตัวลงนะครับเพราะนั้นเราเน้นเรื่องของการซื้อเล่น rebound ช่วงอ่อนตัวนะครับหรือการเปิด long ช่วงย่อนะครับแนวรับที่เราให้ไว้คือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับส่วนแนวต้านยี่สิบแปดนะครับเป็น high เดิมนะครับผ่านได้ลุ้นสามสิบนะฮะแล้วก็จุด cut loss ที่ ยี่สิบห้าบาทนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับในส่วนของอ่าภาพทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับในส่วนของ ทาง คำถามบ้างนะครับ โอเคสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคุณอ้อยคุณเพนนีนะครับคุณทัศนีคุณมู่หลานนะครับภาพโอเคโอเคครับขอบคุณมากเลย โอเคภาพเสียงโอเคเนาะอ่ะโอเคนะครับก็ เดี๋ยวไปดูที่ทองคำปีหน้านะครับแนวโน้มทองคำปีหน้าถ้าดูตามกราฟเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตัวทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นมาทำไฮในรอบเก้าปีแล้วนะฮะคือมันเป็น new high นะครับเพราะนั้นถ้าภาพเป็นแบบนี้ผมก็มองว่ามันยังมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับแต่ว่าอย่าง มีจุดหนึ่งนะที่ต้องระมัดระวังนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคาทองคำระดับวีคเนี่ยมันขึ้นมาที่ระดับ over overbought เนี่ยตรงเนี้ยแนวเนี้ยมันมักจะมีการย่อตัวเห็นไหมฮะตรงแนวเส้นเจ็ดสิบตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ล่าสุดมันขึ้นมาที่ระดับเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับเพราะนั้นมันยังเป็นทิศทางขาขึ้นแต่เรื่องของจังหวะการพักตัวระยะสั้นๆมันมีโอกาสนะครับต้องบอกแบบนี้นะเพราะนั้นถ้าจะเล่นในช่วงนี้ก็คือเก็งกำไรได้นะครับแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าโอ้ราคามันสูงฉันไม่อยากเก็งกำไรก็รอจังหวะของการพักตัวสักรอบนึงนะครับย่อลงมาค่อยดูจังหวะในการเข้าซื้อนะครับส่วน target รอบนี้นะครับสั้นๆเนี่ยเรามองไว้ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับคือแนวต้านกีนี้นะครับถ้าผ่านไปได้ก็อาจจะลุ้นแถว สองพัน ได้อีกทีหนึ่งนะครับ แนวโน้ม ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ก็เมื่อวานนี้มีการย่อลงมานะครับ ก็ยังไม่หลุดเส้นสิบนะก็ถือว่ายังโอเคนะนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ดูประมาณสักสามบาทยี่สิบนะครับเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านสามบาทสี่สิบนะครับก็น่าจะเล่น rebound ได้นะ สวัสดีทุกท่านนะครับคุณซินดี้คุณธนวัฒน์นะครับ ไอ วี แอล อ่ะอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ ต้องต้องบอกแบบนี้นะเรียนคุณธนวัฒน์นะครับเพราะว่าหลุดเส้นสิบมา ค่อนข้างเยอะแต่จริงๆเนี่ยต้องต้องบอกแบบนี้ครับคือ ไอ วี แอล เนี่ยภาพตอนนี้มันเป็นลักษณะ sideway มากกว่านะครับเดี๋ยวผมก็ตีกรอบให้ดู อ่ะเนี่ยมันอยู่ sideway อยู่ในกรอบนี้นะเพราะนั้นคือหลุดเส้นสิบก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าไม่หลุดตรงบริเวณด้านล่างตรงเนี้ยประมาณสักยี่สิบห้านะฮะ ผมก็มองว่าพอได้นะเล่น rebound นะครับแต่ว่าถามว่าจะไปได้ไกลไหมก็ มันก็ยังไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับแนวต้านด้านบนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักใกล้ๆสามสิบบาทที่เดิมนะครับ ก็เน้นเป็นเล่นรอบแล้วกันนะครับสำหรับตัว ไอ วี แอล นะครับ เอ็ม ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี ภาพต้องบอกว่ามัน ห้าสิบ ห้าสิบ จริงๆนะครับต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่าเนี่ยตรงนี้มันเป็นการทำ double top ด้านบนนะครับลงมาปุ๊บ high มันไม่ยกขึ้นนะครับตรงนี้มันอาจจะมองว่า high มันต่ำลงมาได้นะครับแต่ว่า low มันก็ไม่ต่ำลงเนาะเพราะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเป็นลักษณะของการแกว่งตัวแบบสามเหลี่ยมเนาะ อ่ะแบบนี้นะครับสามเหลี่ยมแบบ อ่า descending นะครับเพราะนั้นก็คือเล่นรอบในกรอบนี้นะครับด้านล่างเนี่ยผมมองแนวรับเนี่ย แนวรับหลักเลยนะแถวห้าสิบนะครับห้าสิบตรงเส้นด้านล่างส่วนด้านบนนะครับแนวต้านเนี่ยประมาณสักห้าสิบห้าบาทนะครับส่วนถ้าอยากจะเล่น trading เร็วขึ้นนิดนึงอาจจะดูแนวรับประมาณสักห้าสิบสองนะครับแต่ว่าให้ผมดูจากทิศทางแนวโน้มกราฟแบบเนี้ยผมมองว่า volume น้อยนะครับแล้วก็น่าจะเทรดยากในช่วงนี้นะครับเพราะมันเป็นช่วงการพักตัวนะครับ ก็แนะนำว่า ลองดูตัวอื่นแทนก็ได้นะครับ บีกริมเรื่องของตัว Big Lot ผมว่ามันไม่ได้น่าสนไม่ไม่ไม่ได้น่ากลัวมากต้องบอกแบบนี้นะครับก็คือมันครั้งเดียวนะครับมันอาจจะวันนี้อาจจะลงมา ตรงบริเวณ Big Lot ที่เขาทำกันนะครับแต่ผมมองว่าโดยรวมระยะยาวๆก็ยังไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับเพราะนั้นวันนี้ถ้าลงมาเนี่ยผมมองกลับกันนะถ้าลงมาแรงๆเนี่ยลงมาที่บริเวณสัก เนี่ยแนวรับเดิมสักห้าสิบเอ็ดบาทผมมองเป็นจุดเข้าซื้อด้วยซ้ำนะครับแล้วถ้าติดอยู่ก็คือซื้อถัวตรงบริเวณนั้นนะครับเพื่อรอเด้งขึ้นไปแล้วขายออกนะฮะ เอส พี อาร์ ซี นะครับ เอส พี อาร์ ซี เมื่อวานนี้ติด หกจุดเก้าห้า ทำไงดีนะครับก็ตรงนี้ถ้าหลุดเส้นสิบวันนะครับ หกจุดเจ็ด แล้วละกันนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดในการคัดลอสออกไปนะครับถ้าไม่หลุดก็ถือต่อนะครับก็ก็ยังไม่ได้มีอะไรแนวโน้มเนี่ยเป็นลักษณะของไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับทิศทางโดยรวมก็ อาจจะมีการ rebound แหละผมมองว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่างบ คิว สอง ก็ยังไม่ออกแล้วก็เท่าที่ดูๆก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับเพราะนั้นลุ้นต่อแล้วกันนะครับยกเว้นหลุด หกจุดเจ็ด ก็ขายนะฮะ แนวโน้มศรีตรังนะครับศรีตรังเนี่ยผมเคยเตือนแล้วนะจริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับถ้าได้ติดตามกันมาตลอดว่า คือผู้บริหารมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงประมาณสักสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยขายออกมาหนักมากขายทุกวันผู้บริหารก็ขาย คือผมมองว่าคือถ้า ถ้าธุรกิจที่มันมีแนวโน้มเติบโตกำไรดีๆเนี่ยผู้บริหารเขาไม่ควรจะขายแบบเยอะขนาดนั้นขายแบบติดๆๆกันเลย สองสาม วันนะซึ่งผมก็เคยพูดในช่วงเวลานั้นให้ ให้เป็นข้อเตือนใจนะครับแต่ว่าตอนช่วงนั้นน่ะราคามันยังไม่ลงนะครับพอมาช่วงนี้ราคาลงปุ๊บทุกคนจะเริ่ม ลืมและลืมว่าเออจริงๆคือผู้บริหารเขาเคยขายจริงๆนะครับเพราะนั้นตรงจุดนี้เนี่ย ผมมองว่าควรระมัดระวังนะยิ่งถ้าหลุดตรงนี้นะโลเดิม ยี่สิบสี่จุดแปด อันนี้ยิ่งไม่ดีเลย นะนะฮะโลนี้นะ ยี่สิบสี่จุดแปด ถ้ามีอยู่นะครับหลุด ยี่สิบสี่จุดแปด ดูจังหวะขายนะ นะครับเพราะว่าหุ้นสินค้า commodity เวลาจบรอบมันลงแรงมากนะครับผมจะเตือนไว้อย่างนี้เลยนะครับคุณลองไปดูนะบ้านปู ลงแบบไหนสผเคยลงแบบไหนศรีตรังก็แล้วแต่นะครับเคยลงลองไปดูย้อนดูได้เลยนะครับเวลาลงนี่น้ำตาตกนะฮะเพราะนั้นถ้าหมดรอบหนีให้ทัน ขาดทุนก็ต้องยอมนะครับผมผมเรียนตรงๆแบบนี้ commodity ไม่มีคำว่าถัวนะฮะ ในช่วงถ้ามันเป็น ผิดทางขาลงแล้วอ่ะห้ามถัวเด็ดขาดนะฮะ แบมนะครับแนวโน้มเนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงมานะแนวรับก็ให้ไว้ ยี่สิบสี่จุดสอง นะครับประมาณนี้นะครับส่วนแนวต้านประมาณ ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะฮะ แนวล่างเทรนนะฮะ แนวต้านเทรนเทรนแนวต้านเนี่ยมองไว้ประมาณแถวนี้เนาะสองบาทหกสิบนะครับประมาณสองบาทหกสิบ ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับผมมองแถวเส้นสิบนะสองบาทสามหกนะประมาณนี้นะครับ เอส เอส พี อืมเมื่อวานนี้ลงมาแรงเลยนะวันนี้คงจะมีจัง ของการย่อตัวนะฮะก็ลองดูบริเวณเส้นสิบวันก็แล้วกันนะครับ เจ็ดจุดหกห้า แล้วกันหกสิบแล้วกันนะฮะอย่าให้หลุดนะครับถ้าหลุดยังไงก็ควรจะต้องล็อก profit ออกมาก่อนนะฮะ ถ้าไม่หลุดก็ถือได้นะฮะ เนอร์นะครับเนอร์ถ้าหลุด สองบาทเจ็ดสิบ เป็นจุด cut loss นะครับถ้าไม่หลุดก็ถือต่อนะครับก็ลุ้นไปบริเวณ high เดิมเนาะประมาณ สองบาทเก้าสิบ นะครับ บ้านปูไม่เอาเลยครับ บ้านปูไม่เอาเลยตั้งผมจำได้ว่าช่วงที่แล้วเนี่ยก็ถามมานะครับเรื่องของตัวบ้านปูผมก็แนะนำตามกราฟไปนะครับแต่ว่าเน้นย้ำเรื่องของพื้นฐานเนี่ยไม่เอานะฮะ ก็คำตอบเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงงบออกด้วยยิ่งไม่ควรเล่นใหญ่เลยต้องเตือนคุณชัดวรงค์เลยนะครับช่วงงบกำลังจะออกคุณหาหุ้นที่งบดีๆเล่นดีกว่า บ้านปูเป็นหนึ่งในหุ้นที่คาดว่าจะงบไม่ดีนะครับเพราะนั้น อย่าเลยครับอย่าเสี่ยงเลยนะครับเอาตัวอื่นดีกว่านะครับง่ายๆ กราฟก็แนวโน้มน่าจะอ่อนตัวลงมานะเพราะว่ามี Big Lot ราคาต่ำนะครับวันนี้ก็ดูแนวรับประมาณสักสามสิบหกบาทกันละกันนะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ โอเคภาพรวมวันนี้นะครับมองไปแล้วสองการแกว่งตัวนะ ก็ถ้าขึ้นผมก็คิดว่าขึ้นไม่ไกลนะครับแนวต้านก็หนึ่งสามหกห้า หนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะครับส่วนการย่อลงมาก็ดูแนวรับประมาณอ่าหนึ่งสามห้าศูนย์ครับเป็นแนวรับนะครับ ส่วนผู้แนะนำ เจ เค เอ็น นะครับแล้วก็ตัว ซี เอส เอส นะครับมีล่าสุดถามมาตัว Stark Stark เหมือนเดิมนะครับอ่าก็ยังแนะนำให้ถือได้นะครับตามอ่าทิศทางงบ